ครับผมอ่าซีรีส์กับอรสองเจ็ดครับ
ครับผมส่งได้ครับ
อนุญาตให้ดำเนินการอัดสแกนหนึ่งสี่เก้าบาโวท่ารีเวิร์ดได้เลย
อ่ารอครับผม แอล ที โอ ให้รอครับ ซี ที สองขบวนครับผม รอพี่
ครับเดี๋ยวทาง โอ ซี อนุญาตให้อรสองเจ็ดทำการอัดประแจหนึ่งสี่เก้าบาโวรีเวิร์ดได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเอา ซี ที ไปทางหนึ่ง ครับผมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอผมพ้นไปแต่ตรงนั้นเดี๋ยวคืนเป็นทางเดียวให้หน่อยนะโอเค
ได้ครับ ฮะ เอาให้ละ ตอนแรกว่าไม่ให้ บอกให้รอตอนแรกอ่ะ